มั่นใจหรือยังว่าดวงตาของคุณได้รับการปกป้องดูแล ดวงตาเริ่มทำงานตั้งแต่วินาทีที่คุณลืมตาตื่น ทำให้เราพบมุมมองใหม่ๆ เปิดประสบการณ์สู่โลกกว้าง แต่ในยุคดิจิทัล ไม่ว่าจะแสงแดด แสงสีฟ้าจากจอมือถือ แท็บเล็ต หรือคอมพิวเตอร์ ก็ส่งผลร้ายต่อดวงตาของคุณทั้งสิ้น เราขอแนะนำอาหารเสริมสูตรที่คิดค้นขึ้น เพื่อส่งเสริมสุขภาพดวงตา โดยนักวิทยาศาสตร์ชั้นนำจาก Pharmanex iFormula ที่มีสารสกัดอันทรงพลังจากธรรมชาติ ที่ร่างกายของเราไม่สามารถผลิตเองได้ อย่างลูทีน ซีแซนทีน ซึ่งตรงเข้าทำงานกับแมคูลาที่จอรับภาพชัดส่วนกลาง อีกทั้ง iFormula ยังมีส่วนผสมที่เพิ่มประสิทธิภาพอย่างวิตามินซี วิตามินอ e, สังกะสี ทองแดง และเซเลเนียม เพียงวันละ 2 เม็ดเพื่อช่วยส่งเสริมสุขภาพดวงตาจากการใช้สายตาที่หนักและความเมื่อยล้าที่ดวงตา ช่วยดูแลชั้น macular pigment ที่ช่วยกรองแสงที่เข้าตา ช่วยปกป้องเซลล์จากการทำลายของสารอนุมูลอิสระ และช่วยปกป้องสุขภาพดวงตาจากแสงสีฟ้า เลือก iFormula เพื่อ vision ของคุณ